สวัสดีครับทุกคน พวกเราจากกลุ่มศิลปากร 888 จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่จังหวัดนครปฐม และจะพาทุกคนไปตระเวนหาร้านอร่อยแบบ local by local กัน สถานที่แรกที่จะพาทุกคนมาก็คือ วัดพระปฐมเจดีย์ มีจุดเด่นสำคัญก็คือพระปฐมเจดีย์หรือพระถมเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย องค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันนี้เป็นพระปฐมทรงลังกาแบบสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึง2องค์ ได้แก่ เจดีย์ทรงสถูปสารจีตามแบบอินเดียยุคพระเจ้าอโศกมหาราช และเจดีย์ทรงขอมโบราณ สถานที่ต่อมาจะเป็นวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร อยู่ห่างจากพระปฐมเจดีย์ไปตามถนนเพชรเกษมทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร จุดเด่นของวัดคือ พระประโทนเจดีย์เป็นเจดีย์สมัยธราวดี มีรูปแบบเดิมเป็นทรงโอคว่ำ มีการขุดพบวัตถุโบราณจำนวนมากที่วัดแห่งนี้ เช่น พระพุทธรูป เศียรพระพุทธรูปปูนปั้น พระดินเผา รวมทั้งโลหะสำริดรูปพญาครุฑเหยียบนาค ซึ่งรัชกาลที่ 6 ทรงใช้เป็นเครื่องหมายราชการของพระองค์ สถานที่สุดท้ายก็จะเป็นวัดพระเมรุ เป็นซากวัดร้างที่ไม่มีผู้ใดปฏิสังขรณ์ ห่างจากพระปฐมเจดีย์ไปทางทิศใต้ไม่ไกลนัก สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยธราวดี มีอายุเท่ากับพระปฐมเจดีย์เดิม ซึ่งไม่น้อยกว่า 1,000 ปีขึ้นไป แต่เวลานี้ไม่มีซากสิ่งอื่นหลงเหลืออยู่ คงมีแต่ซากเนินใหญ่ปรากฏอยู่เนินหนึ่ง กรมศิลปากรได้ร่วมมือกับนักโบราณคดีฝรั่งเศสทำการขุดค้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 จากรูปทรงสันนิษฐานที่ขุดพบครั้งนี้ สันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์องค์มหึมาก่อเป็นชั้นๆ ย่อมุมขึ้นไปสูงมาก เพราะซากฐานที่หักพังเหลืออยู่ในขณะที่ทำการขุด สูงถึง 12 เมตร มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปศิลานั่งห้อยพระบาทประจำสี่ทิศ ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่พระประธานในพระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์หนึ่งองค์ คือองค์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
ที่นี่นะคะ ไซส์เล็ก 20 ลูก 50 บาท ไซส์กลาง 36 ลูก 100 บาท 55 ลูก 150 บาทจ้า เราซื้อไซส์กลาง 100 บาท กินก่อน ร้อนมากเลย ร้อนดิยังร้อนเลย อร่อยมาก กินนะ ร้อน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 
แล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านโอเล่หมูสะเต๊ะองค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะครับจะเห็นได้ว่าที่ร้านนะครับเขาย่างกันสดๆตรงนี้เลยนะครับชุดที่ผมซื้อมาวันนี้เป็นชุดละ60 บาท เป็นชุดเล็กที่สุดนะครับเป็นชุดพร้อมทานทั้งหมดเลย ถ้าใครอยากมาทานนะครับตามมาทานกันได้เลยนะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์ตอนช่วงเย็นๆนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนไม่ได้รับเงินมาครับแต่ว่าอร่อยแน่นอนครับรับประกันเลย
อันนี้ผมซื้อไส้สังขยามาครับ อร่อยมากอ่ะ80 บาทเอง
ลองแวะชิมดูก่อนได้นะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานลองแวะชิมดูก่อนได้
สวัสดีค่ะ ใครที่มานครปฐมนะคะ แล้วอยากหาของกินอร่อยๆ หวานเย็น สดชื่น ละมุนละมุน ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ เพราะร้านนี้เป็นร้านของเด็ดนครปฐม ต้องแวะมาเช็คอินให้ได้เลย ขนมเขาน่ากินมากเลยค่ะ มีทั้งไอติม น้ำแข็งใส ถูกใจทุกรุ่นทุกวัยแน่นอนค่ะ
วันนี้มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้วยพลู ตรงข้ามชาบูชินคร ใกล้มอศิลปากรค่ะ ร้านนี้มีทั้งเนื้อและหมูราคา 60 บาท วันนี้เราสั่งหมี่ขาวหมู หมูนุ่มมาก ไม่เหนียวเลย น้ำซุปเข้มข้น หอมกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อย ใครผ่านมาแถวนี้แนะนำให้ลองค่ะ อร่อยมากๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมและเพื่อนนะครับจะพาทุกคนมากินร้านไอติมบอกต่อโฮมเมดนะครับซึ่งพิกัดร้านนะครับจะอยู่ในซอยชยาทิพย์ตรงข้ามหอพักเทวาลัยร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเปิดช่วง5โมงถึงเที่ยงคืน ในส่วนของรสชาติไอติมนะครับจะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยครับที่ผมแนะนำที่สุดนะครับก็จะเป็นชาไทยไมโลแล้วก็ชาเขียวครับในส่วนของ add-on และท็อปปิ้งก็มีให้เลือกใส่แบบจุกๆเลยครับราคาภาพรวมไม่เกิน1ใบแดงแน่นอนครับผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ